ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ ในที่สุดน้องแมวจู่ชิงขุมของน้องก็วนกลับมาอีกครั้งแล้ว ไม่มาคนเดียวค่ะ ลากตัวละครอย่างพี่เต่ามาด้วยนะคะ มีตู้เข้ามาอยู่ทั้งหมด 1 2 3 3 ตู้หลักๆ แล้วก็น้องจู่ชิงที่เป็นขุมธงแดง ตู้ที่4 แล้วก็ตัวละครใหม่เป็นธงฟ้าตู้ที่5 เอาง่ายๆหลักๆอ่ะ มันมีอยู่แค่3ตู้นั่นแหละ ก็คือมีตัวนี้ที่เป็นเกี่ยวกับธงสีแดงนี้นะ แล้วก็อีกตู้หนึ่งจะเป็นตั๋วใบสีแดง ซึ่งตั๋วใบสีแดงอ่ะ เอาอันนี้ก่อนละกัน หลิคำนวณของตัวเองมาแล้ว เพราะว่าน่าจะเอาไปให้ถึง ตัวนี้เนี่ยจะได้ตั๋วจากการซื้อแล้วก็นี่ <laughs> จากรายวันค่ะ อ๋อมีรับฟรี รับฟรีได้2ตั๋วแล้วก็จบเลย แล้วก็จะมี 19 บาท 19 บาทอันเนี้ยคือซื้อได้ทุกวัน ทั้งหมดกิจมีทั้งหมด 7 วัน ตัวนี้จะได้อยู่ที่ 133 บาท ได้ 7 ใบ ถึงซื้อแค่ 19 บาทอย่างเดียว ตัวนี้ได้2ใบ แล้วก็มีรับฟรีจากรายวันค่ะ รายวันตรงนี้ ตัวนี้ ค่า Active ให้ถึง 160 มันถึงทุกคนอยู่แล้วแหละนะ ทำกิจกรรมประจำวันลงครบทุกอย่าง ก็จะได้เท่ากับอันเนี้ย 7 ใบ ตีง่ายเลยคือ ตัวนี้ 7 ใบ ตัวในร้านค้าเมื่อกี้โปรโมชั่น อันนี้ 2 ใบ แล้วก็ 19 บาทได้มาอีก 7 ใบ รวมกัน total จะกลายเป็น 16 ใบ เสร็จปุ๊บ 16 ใบเนี้ย มันราคางบประมาณที่ต้องจ่ายอ่ะ มันคือแค่ 19 บาทอย่างเดียว ก็คือ 133 บาท กับงบที่เหลือ ที่หลินจะซื้อตรงเนี้ย คืออีก 18,000 เพชร ก็คือ 18 ใบ 18 บวกกับ 16 มันจะได้ การันตี <laughs> อันนี้คำนวณแบบ ใช่ ใช้คำนวณแบบการันตี ก็คือในตู้หน้าแรกอันเนี้ย มันมีทั้งหมด 34 ชิ้น แล้วมันจะได้ไอตัวเนี้ยแน่นอน จานบอกว่าอันเนี้ยเป็นกิจเดียวที่มันหมายถึงกิจเนี้ยน่าจะกิจสุดท้ายแล้วที่มันมาแบบ6ดาว หลังจากเนี้ยจานบอกมันจะมาเป็นแบบทีละดาว แล้วเราก็ต้องค่อยๆไล่เก็บทีละหนึ่งทีละหนึ่งดาวให้มันจนเต็ม6ดาวไปเรื่อยๆ ฉะนั้นอันเนี้ยมันเป็นอันเดียวสุดท้ายแล้วอะที่เราจะสามารถแบบทีเดียวปึ้งได้เลย6ดาว ซึ่งเราได้เพชรจากครั้งที่แล้วมาค่อนข้างเยอะ ก็เลยมองว่าโอเคหลินสามารถลงกับอันเนี้ยได้ 18,000 เอาจากฉันไปเลยนะ เพื่อไอ้สิ่งนี้ก็คุ้มค่าดี แล้วก็ได้ตัวนี้ด้วย เอาไปอัพของให้กับสายต่างๆได้นะคะ 133 บาทเท่านั้น จบปึ้ง ต่อไปเป็นตัวนี้ ตัวนี้มันจะมีเรื่องของถุง ซึ่งถุงเนี่ยจะได้เป็นกุญแจแดง แล้วก็ไอตัวนี้ชีพจร แล้วก็แขนหลงหลงนะ แล้วก็มีแขนของพี่ซันสือตัวละครที่มาใหม่ ซึ่งเท่ากับว่าที่พี่ซันสือจะมีกระดูกทั้งหมด3ชิ้นละ ถ้าเราเปิดมาตัวเนี้ย เอาอันแรกก่อนเลยคือกุญแจแห่งวิญญาณเนี่ย เปิดทั้งหมด 15 ครั้ง ก็คือถุงทั้งหมด 15 ถุง แต่กว่าจะได้มา 1 ถุงอ่ะ มันคือ 28 ครั้งในการเปิด รอบนี้ไม่ได้เปิด 10 ใช้ 8 ด้วยนะ เปิด 10 ใช้ 10 เท่ากับว่า 28 ครั้งอ่ะ จะได้มาอยู่ 1 ถุง แล้วก็ 28 คูณกับ 15 420 ครั้ง แต่อย่าเพิ่งตกใจ เราหาจริงๆอ่ะไม่ต้องถึง 420 เพราะว่ามันมีจากกิจกรรมประจำวันให้เราได้ทำด้วย มีล็อกอินทุกวันได้ 5 อัน ก็กิจกรรมมีทั้งหมด 8 วันนะ อันนี้กิจมี 8 วัน เอาตัวนี้ก่อนที่เราจะสามารถล่าฟรีได้นะ ก็จะเป็นล็อกอินทุกวันเนี่ย 5 ใบ ลงป่าล่าวิญญาณ 20 ครั้ง ป่าล่าวิญญาณ 40 ครั้ง คือรวมๆแล้วเท่ากับว่าใน 1 วันนะต้องลง 40 ครั้ง มันอาจจะใช้ไส้กรอกเยอะมาเนตไส้กรอกกันดีๆ สามารถซื้อได้อยู่ 2 ครั้ง หรือจะซื้อ 4 ครั้งก็ได้ 4 ครั้งก็คือใช้เพชรในการซื้อเพิ่ม ถ้าใครมีเพชรก็เปิดไป ซึ่ง 10 ตั๋วตรงเนี้ย มันจะช่วยเราประหยัดไง มันจะช่วยเราประหยัดในแพ็คร้านค้า อ่ะ มันคือตัวกิจกรรม ซึ่งเนี่ยหน้าแพ็คเนี้ยมันจะประหยัดเงินของเราลงเพื่อเอาถุงเนี้ย ก็ไปทำรายวันซะ ถ้าใครมีเพชรพอเหลือ ก็อยากแนะนำให้ใช้เพชรดีกว่านะ แต่ส่วนตัวละกันหลินจะคำนวณถึงแค่ซื้อ stamina แค่ 2 ครั้งนะคะ ก็คือรับฟรี 1 ครั้งแล้วก็ซื้อเพิ่ม 1 ครั้ง ซึ่งซื้อเพิ่มน่าจะอยู่ที่ 90 เพชรปะ 90 เพชรนะ โอเค ของฟรีที่เราจะได้ตัวนี้ทั้งหมดนะคะ ก็คือเอาแบบคูณ 8 วันเลยนะ ล็อกอินทุกวันเนี่ย เราจะได้มาทั้งหมด 40 ใบ แล้วก็ลงป่าทั้งหมด 40 ครั้ง คูณ 8 วัน เท่ากับได้มา 160 ใบ ซื้อ stamina 2 ครั้ง เราจะได้มาอีกทั้งหมด 40 ใบ รวมกันตรงเนี้ยแค่ทำ quest ประจำวันกับใช้ไส้กรอกนิดหน่อย เราจะได้มาทั้งหมด 240 ใบ 240 ใบ ใช่ 240 ใบ แล้วก็มาร้านค้าด้วย ร้านค้าตรงกิจกรรมแพ็คนี้สามารถซื้อทุกวัน มันเป็นแบบรายวันนะ สามารถซื้อได้ทุกวันเลย จะได้วันละ 2 ใบ 8 2 16 เท่ากับ 16 ใบที่ได้เพิ่มมา ก็จะเท่ากับประมาณ 256 ใบ เอา 256 ใบอะเอาไปหาร 28 มันจะได้เท่ากับ 9 ถุง แล้วก็เราเปิดมาถึง 250 ใช่ไหม มันคือ step ที่อยู่แถวๆตรงเนี้ย ตรงเนี้ยเราได้ถุงเพิ่มอีก 6 อัน เท่ากับว่า 9 บวก 6 เป็น 15 เราได้แน่นอนเลย คือกุญแจวิญญาณเนี้ยอันหนึ่งแน่นอน คือโอเคเลย เพราะว่าตัวเนี้ยในร้านค้ามันแพงมาก ร้านค้าใช้เงินซื้อเท่านั้นนะ ตอนนี้กุญแจแดงอะราคาอยู่ที่1,000 กว่าบาท แล้วก็ถ้าเป็นอันนี้20ครั้งกับ36ครั้งคือมันไปไกล มากๆเลย แพ็คที่ต้องซื้อเพิ่มต่างๆหลังจากนี้ก็ตามที่ทุกคนเห็นเลยค่ะ <laughs> ก็จะมี69มี179มี429อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มีแพ็คเพชรตรงนี้ด้วยที่แบบกรุบกริบกรุบกริบซื้อได้ ก็ลองคำนวณกันดูแต่19น่าจะเอาแน่นอนอยู่แล้ว ตัวนี้19นี้ ราคาน่าซื้อนะ ต่อให้ถึงไม่ถึงอะเหมือนเดิมค่ะ 19 ซื้อไว้ก็ได้ถ้าใครมีงบพอประมาณนะ120เพชรน่าเก็บสะสม แล้วก็ได้ตั๋วธงฟ้าด้วยใครเผื่อใครแบบตั๋วธงฟ้าน้อยอะ เพราะว่าแต่ละตู้ใช้ทีประมาณ600อะเพื่อเอาขุม600 700อะต่อตัวละครอะเพื่อให้ได้ขุมประมาณขุม6อะไรอย่างเงี้ยส่วนตัวสำหรับกิจนี้หลินก็เอาแค่นี้แหละ ระหว่างนั้นคือมันเป็นทางผ่านถ้าอะไรออกก็ดีไม่ออกก็ไม่เป็นไร ส่วนตัวละครนะคะจะเปิดไหม คิดอยู่ <laughs> ตอนแรกหลินบอกกับทุกคนไปว่าถ้าหากว่าตั๋วมี700ใบหลินจะเปิด แต่เนี่ยมันไม่ถึง และตัวหน้ามันเป็นเสี่ยวไป ฉะนั้นเสี่ยวไปอ่ะหลินจะเอาสกินด้วย ถ้า worst case น้องออกตัวละครน้อยอ่ะ นั่นแปลว่าหลินต้องไปเสียตั๋วกับตู้ 30% ต่อเยอะมากๆฉะนั้นน้องตัวนี้อาจจะต้อง ขอข้ามผ่านไปก่อน สกินก็ ยังไม่เท่าไหร่ ยังมีอีกหลายตัวที่ต้องการสกินเนาะ เดี๋ยวนะ รู้สึกจะ มีตัว พบพาน อันเนี้ยได้ตัวละครฟรีแน่นอนนะคะ 1ตัวแต่แค่กระดูกเราจะไม่ได้ ซึ่งกระดูกอะจานก็บอกว่าเดี๋ยวรอเก็บรอจากตู้หน้าหนาวก็ได้ เดี๋ยวมันก็มีวนกลับมา ใครมีต้าหลิวอะก็เล่นไปก่อน แต่ถ้าใครไม่มีต้าหลิวอะก็เอาตัวนี้มาเล่นก็ได้ หนิงคิดว่าน่าจะไม่เปิดนะ คือตัวน้อยอะโอเค ตัดสินใจน่าจะข้ามครับ เดี๋ยวกรุบกรุบเรามาเปิดอันนี้กันดีกว่า เพราะว่านี้ หลินจะซื้ออยู่แล้ว ก็จะมีแค่19บาทกับ ตัวแพ็คเพชร อีกหลายๆแพ็คเลย <laughs> ซึ่งก็เรากรุบกริบเราไม่รีบแล้วกัน โอ้โห เปิดสุ่ม10หรอ อ่ะ สุ่ม10แล้วกัน สุ่ม10สุ่ม10ไป ครั้งเดียวพอ 7รอบใช่ ใช่ ใช่ ไป กริบ กริบ คือช่วงนี้ทำไมมันกริบอะไรขนาดนี้ เฮ้ย แต่ได้แหวนมดเหรอ วู้ มันชื่อกริบแต่มันก็ดูดีนะ ชื่อกริบแต่ได้แหวนมดมาดูดีมากเลยนะ เพราะว่า มันได้16วงเลย น้องม้าเหรอ
武魂殿。
ไม้กับใครนะ500,000น่าสนใจมาก มันฟิลกับอ๋อแต่ฟิลกับเพกาซัสอะดิ ไม่น่าได้ <laughs> ไม่น่าได้อะนะสายคอนะ ล้านปีไปแล้วอะเออมีอะไรอีกไหม มันได้อะไรงงนะ อ๋อป่องเขียวก็ไม่น่ามีอะไรละเดี๋ยวเก็บไว้ทำสองล้านปีแทนละกันโอเคสำหรับวันนี้ก็เป็นประมาณนี้นะคะทุกคนกรุบกริบกันเนาะช่วงนี้หลินงานยุ่งแล้วก็เยอะมากๆจะไม่ได้มาไลฟ์นะทุกคนก็ขอโทษทุกคนด้วยใครคิดถึงก็ดูคลิปกรุบกริบกันไปก่อนนะสำหรับวันนี้ไปนะคะบ๊ายบายฝันดีกันล่วงหน้าจ้า